เราโตมาในสังคมที่แบบทำไมทำไมคือมีคำถามว่าทำไมเต็มเลยแล้วพอเราถามครูอ่ะโดนด่าโดนด่าตลอด
ทำไมสมัยก่อนเราเหมือนใช้ชีวิตไม่ค่อยใช้ตรรกะกันเลย
ใช่เพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเราถูกเลี้ยงมาให้อย่าสงสัย
Dr.Vii Podcast.
พอพูดถึงเรื่องระบบการศึกษาที่เราไล่มายาวมากผลเป็นโซ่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 เลย มีคนเม้นต์คนหนึ่งน่าสนใจมาก ดันมีคนเรียนได้กับดันมีคนที่เรียนไม่ได้ในระบบการศึกษาแบบนี้ คนที่ไม่ได้ก็กลายเป็นคนโง่ ส่วนอีกคนที่เรียนได้เนี่ยก็โดนชมจิตวิทยาบังคับบังคับให้ครูชมและบังคับให้ครูด่าเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้
อันเนี้ยก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งของระบบการศึกษาไทยเป็นระบบแบบว่า
อืม
เด็กที่เก่งก็จะได้รับการเชิดชู ส่วนเด็กที่ไม่เก่งอาจจะโดนด่าโดนอะไรบ้างทางที่แบบ หมอเชื่อในโรงเรียนอ่ะเขาไม่มานั่งหาหรอกว่าเด็กคนเนี้ยเรียนไม่เก่งแล้วเขาเก่งด้านอะไร
อืม
เพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะคนคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เก่งคำนวณเก่งวิทยาศาสตร์แต่เขาอาจจะต้องมีด้านอื่นที่เขาเก่งแล้วมีใครไปหาไหมเพราะว่าในสังคมไทยตัดสินเด็กเก่งจากเกรดเฉลี่ยเท่านั้น
อืม ใช่รุ่นหนูไม่มีหา
อืม รุ่นหมอก็ไม่มีแล้ววิชาอื่นๆของเราล่ะวิชา
อืม
อะไรวะ ดนตรีศิลปะก็เป็นวิชากิ๊กก๊อกที่เอาไว้ให้เด็ก
อืม
โดดอะ
วีคละชั่วโมง
เออซึ่งมันไม่ได้เพียงพอให้เขาได้ค้นหาตัวเองแล้วก็ไม่ได้เรียนลึกพอด้วย
อืม ใช่
อืมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อเสียของสังคมของระบบการศึกษาไทย เด็กดีก็ถูกส่งเสริมเด็กไม่ดีก็ถูกกดถูกกดคราวนี้เขาก็จะจบมาด้วย
อืม
mindset ที่เขาคิดว่าเขาไม่ดีเขาไม่เก่งแต่ถ้าคนเราถูกย้ำอย่างนั้นมาสัก20
อืม
ปีอ่ะมันมีเหรอว่าปีที่21ปีนี้กูทำได้แน่ไม่มีทาง
จะเอาอะไรมาล้างสมองยากนะคุณหมอ
ใช่แล้วเขาจะมีความอยากสมมติก็เขาอยากจะ กระเสือกกระสนไปเรียนเพิ่มข้างนอกจริงเหรอในเมื่อเขาก็คิดว่าก็ที่ผ่านมาแค่เรียน
อืม
basic เขาก็เรียนไม่ได้คนก็บอกว่าเขาโง่
อืมจริง
สุดท้าย คนพวกนี้ก็จะไม่มี skill อะไรเท่าไหร่นักแล้วก็จะถูกย่ำอยู่อย่างนั้นน่ะ
อือหือ
คุณภาพของประชากรมันก็จะไม่เพิ่มขึ้น
อือหืออุ้ยอันนี้น่านี่มากเลย
อืม
เรียนอินเตอร์เนี่ยแน่นอนว่าภาษีด้านภาษาเนี่ยดีกว่าเด็กที่เรียนระบบรัฐธรรมดาอยู่แล้วเนาะทีเนี้ยเขาบอกว่าพวกอินเตอร์ทั้งหลายเนี่ยมาหลอกคนไทยทั้งนั้นแหละเอาเงินคนไทยเพื่อให้ได้เรียนได้ภาษาประเทศเขาเจริญเพราะวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้เอาสิ่งเนี้ยมาสอนเรา
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ไปหลงผิดกันถ้าเขาเอาโรงเรียนอินเตอร์มาถ่ายทอดพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยผมจะไม่เถียงเลยค่านิยมผิดๆของคนไทยถ้าเก่งภาษาแล้วชาติจะเจริญถ้างั้นญี่ปุ่นก็คงไม่เจริญแล้วล่ะฟิลิปปินส์ก็คงจะเจริญมากมากนะคะคิดกันใหม่นะครับ
อืม อืม ก็ ไอ้คือการส่งลูกเรียนอินเตอร์มี2ประเด็นเรื่องภาษาแล้วก็เรื่อง mindset เนาะเรื่องภาษาเนี่ยใช่มันไม่ใช่ว่าแปลว่าพวกประเทศไหนพูดภาษาอังกฤษเก่งประเทศนั้นเจริญมันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นเมื่อเทียบกับ20ปีที่แล้วนะแต่เราก็ไม่ได้เจริญขึ้น
อืม อืม อืมฮึ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไปญี่ปุ่นไปฟิลิปปินส์อะไรหรอกเมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ประเทศฝรั่งอ่ะมันเก่งวิทยาศาสตร์
อืมฮึ
และเขาไม่ได้เอามาสอนที่เราใช่ปะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะหลักสูตรมันมีมาตรฐานไม่ใช่หรอ
ใช่ อืม
ใช่ปะหมายถึงว่าถ้าคุณ ทำหลักสูตรนี้หลักสูตรอังกฤษหลักสูตร IB หลักสูตรอเมริกาอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็จะมีมาตรฐานของเขาอะที่ว่าคุณต้องสอนอะไรบ้างมันก็เหมือนหลักสูตรไทยอะมันก็จะมีมาตรฐานของเขาว่าสอนประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าอยากรู้ลึกก็คือไปมหาลัยแล้วก็เรียนต่อส่วนเทคโนโลยี
อืม อืม
ก็เป็นอย่างที่หมอได้บอกไปว่าก็โรงเรียนฝรั่งเขาไม่ได้เอาเทคโนโลยีมาสอนเรา
อืม
หมอไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้นหมอคิดว่า
อืม
แม้แต่มหาลัยของไทย หรือของ ต่างชาติอ่ะ
อ่าฮะ
ก็สอนเรื่องที่คล้ายๆกันแต่ปัญหาคือเชิงโครงสร้างกับการผลักดันของภาครัฐมากกว่า
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยถามว่าคนเก่งของไทยหายไปไหน เด็กเก่งของไทยเป็นอย่างนี้พอเราเรียนได้ 4.0 เขาไปสอบโอลิมปิกเขาได้เหรียญกลับมาเขาก็จะไปสอบเอาทุนใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ทุนของรัฐบาลที่ต้องกลับมาใช้ทุน
อ่า
เขาก็ไปเรียนเลยฮาร์วาร์ดนู่นนี่อะไรของเขาอะ
เรียนนอกเหรอ
เรียนนอกกับ
อ๋อ
เด็กไทยอะไปเรียนนอกแล้วโรงเรียนมหาลัยอันดับต้นๆอะเยอะมากนะ
อ่าฮะ
จบจนเอกเลยอะบางทุนก็ให้ถึงจนเอกเป็นด็อกเตอร์เขาจะกลับมาใช้ทุนที่เมืองไทยเขาจะทำทุกอย่างเก่งมากเขามีสมองที่ปราดเปรื่องเขามีความรู้ระดับโลก
อ่าฮะ อ่า
แล้วนี่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่คนคนเดียว มันเกิดขึ้นกับคนกลุ่มประมาณหนึ่งเลย เขาจะถูกกลับมาใช้ทุนและอยู่ตามกระทรวงต่างๆของไทยนึกภาพตามมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ต่อให้หนูจะ
เก่งโคตรๆเลย
ต่อให้เขาจะสร้างหุ่นยนต์ได้ต่อให้เขาจะอะไรได้อะแต่เขาอยู่ใน
อ่าฮะ
ระบบราชการที่ไม่ได้เอื้อให้เขาสร้างสิ่งใหม่อะพอจะทำ
ว่าระบบมันกลืนได้ไหมอะ
อันนี้ก็มีไดโนเสาร์มาขัดทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำอันนั้นก็
เออระบบกลืน
สุดท้ายเขาก็จะหมดไฟแล้วเขาก็จะอยู่ไปวันๆนั่งทำงานเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่
โอ้ my
แล้วเขาก็จะไม่ได้ทำสิ่งที่เขาได้เรียนมา
god กลายเป็นว่าเก่งได้ในทฤษฎีเนี่ย100%แต่ทางเชิงปฏิบัตินี่คือไม่ได้ทำ
ใช่
อืม
แล้วเหมือนกับอย่างสมมติว่าประเทศจีนอยู่ๆอ่ะเราใช้รถญี่ปุ่นรถฝรั่งมาตลอดใช่ปะ
อือฮึ
อยู่ประเทศจีนทำแบรนด์รถเต็มเลยแล้วมาส่งขายแล้วแบบมันขายดีมาก
เออ
คิดเหรอว่าอยู่ๆอยู่ๆมันเกิดขึ้นได้เองอ่ะ มันคือนโยบายของรัฐบาลใช่ปะ
รัฐเขา ให้สร้างสิ่งนี้
เขาส่งคนไปเรียนเมืองนอกแล้วก็ให้ฝรั่งมาสร้างโรงงานที่ประเทศเขา
อ่าฮะ
พร้อมกับดูดเทคโนโลยี
อ่า
คนที่เขากลับมาสร้างโรงเขารู้ how to สร้างโรงงาน
อ่า
เด็กที่เขาปั้นไว้คุมต่อได้พัฒนาเทคโนโลยีได้ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นด้วยมนุษย์ธรรมดาได้ไงถ้ามันไม่ใช่นโยบายภาครัฐอะ
ขนลุกเลยอ่ะ
เนี่ยแค่ไม่กี่ปีเองเราไม่เคยเห็นรถจีนจีนไม่เคยผลิตรถมาก่อนนึกออกปะ
อืมอืมอืม
เขาทำสิ่งนี้ได้เพราะว่าเขาวางรถแมพมาแล้วว่าเขาจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะคนไทยอ่ะถามว่ามันไม่มีศักยภาพหรอไม่ใช่คนไทยก็เก่งเหมือนกันอืม
เออ อืม โอ้ตายแล้ว เบื้องลึกเบื้องหลังคนเก่งไปไหนหมด
ใช่ไปอยู่ในกระทรวง
ระบบการศึกษาเรามันมีปัญหาจริงๆเนาะแต่ว่าเรา <laughs> เรามืดบอด <laughs> ต้องใช้คำนี้ว่าเรามืดบอดนะคะ
ไม่บอก ใช่
บางทีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเรา romanticize ความเป็นไทยมากเกินไปแบบว่า
เธอพูดประโยคนี้ได้ยังไงเธอโดนแน่
ทำไม ก็ไม่รู้ ก็หนูใช้คำว่า romanticize อย่างสมมติว่าแบบหนูดูสกู๊ปชีวิตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะโอ้สงสารนู่นนี่นั่นทำไมไม่ดูว่าต้นเหตุของความน่าสงสารนี้ทำมันปัญหามันจะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ เออ
แรงเหรอ romanticize
คือถ้าคนไม่คิดอะไรก็คงจะปล่อยผ่าน
อืม
แต่หมอมองว่าหนูกำลังพูดว่าไอ้พวกที่แบบรักความเป็นไทยนู่นเนี่ยเชิดชูเกินแล้วไม่ได้มองหาจุดด้อยแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องแก้ไข
จริง คือ
เขามองแต่จุดดีอ่ะ
ไอ้ที่มันดีอยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ติดอะไรก็คงให้มันไว้อย่างนั้นถ้าบอกว่า
อืม อืม
โรงเรียนไทยสอนไหว้สวยก็ไหว้สวยไปแต่ว่าไอ้บางอย่างที่มันต้องแก้ปัญหามันไม่ได้โดนแก้เราพูดคนละ
อืม
part กับความดีงามของคนไทยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันก็มีความที่ไม่ดีไม่งาม
ใช่
ซุกอยู่เหมือนกันก็จะเหมือนเรื่องเมื่อกี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าทำไมครูไปไหนชั่วโมงบ้าหรือเปล่า
เยอะแยะ ไม่แล้วทำไมเราถึงไม่นึกรู้ป่ะเพราะว่าเราถูกสอนมาว่าเราอย่าสงสัยครูไงแต่วันนี้เราโตแล้วโลกมันกว้างแล้วเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราเริ่มคิดได้แล้วเราเลยเพิ่งมาเฮ้ยวันนั้นครูไปไหนวะ
เออก็จริง ทำทำไมวะ
แล้วทำไมเราต้องมานั่งจดชื่อ
แล้วทำไมหนูถึงโดนยึดเสื้อกันหนาวนะ
หมอเอาหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ไปโรงเรียนอ่ะตอนป .5 อย่างเงี้ย
เออ
โดนยึดอ่ะ
เอ้า
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเราไม่ส่งเสริมให้เด็กอ่านหนังสือหรอทำไมเราต้องยึดหาว่าเราเอาหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนไปโรงเรียน
อืม อืม
แบบมันมีคำถามว่าทำไมทำไมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วหน้าหนาวนะหนูโดนยึดเสื้อกันหนาว
เพราะอะไรแฟชั่น
แฟชั่นหลายสีเกินแล้วทีนี้เขาให้เหตุผลว่ากลัวเด็กบางคนท้องแล้วก็มาคุมเขาก็เลยยึดหมดเลยแต่ว่าอีที่มันหนาวคือมันหนาวจริงๆ
อ๋อ อ่า
แล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมก็มีอันนึงยึดลิปมันลิปมันเคเอสมัยก่อนที่ไม่เปลี่ยนสีอะ
อ่า
หน้าหนาวปากมันแตก
อ่า
โอ้โหยิ้มไม่ได้เลยคุยไม่ได้เลยแล้วมีอันนึงห้ามใช้กระเป๋านอกจากกระเป๋าโรงเรียนต้องอุดหนุนโรงเรียน
อ๋อ หมอใช้ใจขอบแล้วหมอเดินตรวจกระเป๋า
เออ อ่ะฮะ
เดินตรวจกระเป๋า
อืม
จะไปตรวจอะไรกระเป๋ามีอยู่แค่นี้ก็ต้องไม่มีของ
เหมือนกระดาษอะ
พอไม่มีของก็โดนด่าแล้วทำไมเราต้องมีของในกระเป๋าทำไมเราต้องพก
เออ
ของไปไปมามาในเมื่อมันไว้ที่โรงเรียนได้บอกกลัวหายแล้วใครจะเอาไปก็หนังสือก็หนังสือเหมือนกันหมดทุกคน
อืม อืม
คือมีคำถามว่าทำไมเต็มเลยแล้วทำไมเราต้องให้ลูกเราโตมาในสังคมที่แบบทำไมทำไมแล้วพอเราถามครูอ่ะโดนด่าโดนด่าตลอด
ทำไมสมัยก่อนเราเหมือนใช้ชีวิตไม่ค่อยใช้ตรรกะกันเลย
ใช่เพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเราถูกเลี้ยงมาให้อย่าสงสัยสิ่งที่ครูทำคือถูกต้องที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตลกมากเลยอ่ะทุกวันนี้หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะหรือบางอาจจะมีบางอย่างอาจจะมีเหตุผลก็ได้แต่ว่าไม่ได้ถามเขาไงมาเพิ่งมาสงสัยตอนโต
อืม ครูไทยอ่ะ
เออ
ยังไงก็ไม่รู้นะ
ทำไม
ไม่ใช่กลัวเด็กแรด
ใช่
กลัวเด็กแรดมาก
กลัวเด็กห่วงสวยเสริมสวยแล้วไม่เรียนหนังสือ
แล้วไม่แล้วไอ้คำว่าแรดอะคือตั้งแต่หมอเรียนจบมัธยมมาหมอไม่ได้ยินมานานมากละจนเนี่ยเพิ่งนึกได้แล้วก็คิดว่า จะกลัวแรดอะไรนักหนาวะคือเราโตมาแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งแบบอีนี่แรดอีนี่ไม่แรดคือแล้วพอ mindset ของครูที่เอาแต่นั่งจับผิดว่าคนนั้นแรดคนนี้ไม่แรด
อืม
มันกลายเป็นว่าเด็กก็บูลลี่กันเองเพราะว่าครูบอกว่าคนนี้แรดนี่ก็อีนี่แรดแล้ว
เออ อืม
ทำไมคือแต่งหน้าของรุ่นหมอคือทาแป้งพรนะอย่างเดียว
อืม แล้ว มีอีกอันหนึ่งที่หนูโกรธมากเลยที่หนูเจอมา คนเราน่ะเกิดมาปฏิเสธ genetic anatomy ตัวเองไม่ได้ แล้วบ้านหนูเป็นคนสะโพกใหญ่ทั้งบ้าน
อืม
แล้วพอใส่กระโปรงมปลายสมัยก่อนเนาะเราก็ยังใส่ใส่ซิงซิง เข็มขัดมันต้องรัด ทีเนี้ยเราอ่ะมันสะโพกดินระเบิดไงเอวมาอย่างนี้แล้วมันเป็นขวดโค้งมาอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนที่เขาจะตีตูดเราอ่ะตอนที่เข้าโรงเรียนสายสะโพกใหญ่ขนาดเนี้ยโดนเอามากี่คนแล้วล่ะหนูจำได้เลยครูคณิตหนูจำชื่อได้เลยจริงแล้วเราไม่รู้เรื่องใช่แล้วตอนนั้นยังไม่
จริงเหรอ จริงเหรอ แรงเรื่องนี้ ไปแจ้งตำรวจได้เลยนะ
จริงแล้วหนูแบบยังทุกโอ้โห
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยครู
ผู้หญิงค่ะครูคณิต
เออครูในโรงเรียนมันชอบเป็นแบบนี้เออ
ชอบเป็นแบบนี้ คือหนูไม่รู้ว่าที่คนสมัยก่อนคิดเหมือนกันเหมือนหมดไหมแต่คงไม่หมดหรอก
แนวนั้นน่ะ
คนสะโพกใหญ่คือคนที่โดนเอามาแล้วอย่างเงี้ยอืม
ไม่แต่ต่อให้อะไรก็ตามไม่ควรพูดกับเด็กปะนี่คือนักเรียนนะ
ใช่ นี่แหละหนูโดนมา
พวกที่แบบรักความเป็นไทยนู่นเนี่ยเชิดชูเกินแล้วไม่ได้มองหาจุดด้อยแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องแก้ไขคือ
จริง คือ
เขามองแต่จุดดีอ่ะ
ไอ้ที่มันดีอยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ติดอะไรก็คงให้มันไว้อย่างนั้นถ้าบอกว่า
อืม อืม
โรงเรียนไทยสอนไหว้สวยก็ไหว้สวยไปแต่ว่าไอ้บางอย่างที่มันต้องแก้ปัญหามันไม่ได้โดนแก้ทำไมสมัยก่อนเราเหมือนใช้ชีวิตไม่ค่อยใช้ตรรกะกันเลย
อืม ใช่เพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเราถูกเลี้ยงมาให้อย่าสงสัยสิ่งที่ครูทำคือถูกต้องที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
Dr.Vii Clinic.